พี่กินฟลาเวอร์สวัสดีครับ อากาศร้อนมาก ยู เอส เอ
สวัสดีครับ
โอ้ย สามสิบสองเออร้อนร้อนร้อน นะ ยู เอส เอ นะอืม <coughs> ไปนอนก่อนนะครับตีหนึ่งครับหลับฝันดีครับพี่เบน้อย พี่เบน้อยครับเอ่ออย่าคิดมากก็ไม่ได้คิด ผมรักทั้งสองฝ่าย ก็ไม่ก็เนี่ยเนี่ยคนกลางๆอย่างเงี้ยพี่หลวงชอบ ทำไมพี่หลวงต้องมานั่งอธิบายความเพราะพี่หลวงคาดหวังว่าคนที่อยู่ตรงกลาง ที่ไม่ได้มาอินกับเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้มาสนใจเรื่องราวทั้งหมดนะ ไอ้ฝั่งนี้จะเป็นไงไม่เคยรู้ฝั่งนี้เป็นไงไม่รู้แต่มารู้เอาตอนวันที่สองเนี่ย
ทำงานนะครับทำงาน
วันที่ วันที่เพื่อนลุงพลถูกออกหมายจับปึ้ง ออกหมายจับปุ๊บแน่นอน จิตวิทยาทางสังคมเขาจะบอกเลยนะว่า เขาเชื่อเขาเชื่อถือตำรวจนะจิตวิทยาสังคมถึงแม้ว่าตำรวจจะถูกด่าอีกฝากฝั่งหนึ่งด่าตำรวจเป็นเป็นวรรคเป็นเวรเลยอีกฝากฝั่งหนึ่งก็เชียร์ตำรวจเป็นวรรคเป็นเวรแต่คนอยู่ตรงกลางเนี่ย เขาก็จะเชื่อเขาก็จะนับ เขาก็จะให้ความเชื่อถือกับระบบระบบราชการ ระบบตำรวจ เขาเห็นว่าอ้าวตำรวจออกหมายจับแล้วก็เออคนนั้นแหละ คนนั้นแหละเป็นผู้ร้ายอย่างเงี้ย เขาจะคนกลางๆที่เขาไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นเนี่ยหรือเขาดูแบบเหมือนกันแหละฟังผ่านผ่านไปอ่ะเขาจับแล้วเหรออ๋อเอานั่นไงสุดท้ายก็ฆาตกรนี่เนี่ยคนเหล่านี้นี่แหละที่พี่หลวงเรียกว่า มันจะมันจะเข้าใจข่าวสารคลาดเคลื่อน ไอ้เราก็เห็นตั้งแต่วันแรก เห็นนี่หมายว่าเห็นเรื่องราวนะไม่ได้ไปนั่งดูกับตาตรงนั้นนะ ไม่ได้ไปนะวันที่สิบเอ็ดไม่ได้ไปที่ภูเขาลูกนั้นไม่เคยไป แต่ว่าก็นั่งติดตามข่าวสารนะครับ อืม
วันนี้ตื่นเช้ามา
เออประมาณนั้นนะ
มีเรื่องตลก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 
มีคนยุยงเกิด
ตลก ตลกอะ
เก่งเสมอพี่หลวง ใครรับไม่ได้ก็ออกไป
ดูในกลุ่มดูในกลุ่มไลน์ที่
เออเรายังไม่เคยไปดู
เขา
คือ
เขาส่งคลิปกันมาให้ดูกันอะ
คือลักษณะที่ว่า มันเหมือนกับ
เปิดเข้าไปดู
มัน
ตลก ตลก ตลกตลก
เข้าใจ พี่หลวง เขาเข้าใจว่าพี่หลวงมานั่งด่าเขาเหรอในแต่ละวัน พี่หลวงไปนั่งด่ายูทูบเบอร์ช่องอื่น จริงๆหลวงอยากให้เขามานั่งฟังนะฟังทุกคลิปทุกเทปเลย
เขาเรียกว่า
ว่าพี่หลวงกับใคร
เขาเรียกว่าตลก อ่า
ไปด่าทอใครหรือ
อะไรอะ
ไปตั้งหน้าตั้งตา
หัวเราะทั้งน้ำตา
ตั้งช่องเปิดช่องมาด่า จาก
คน
ครับ
อ่า
ขนาดใช้ชีวิตไม่เกี่ยวกับงานราชการ
ความ
ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
อะไรอะ
ครับก็ยังจะมาเหมารวม ทั้งสังคมนะครับ โอ้
คำพูดของคนมันไม่มี
หยาบคายด่าทอเพื่อนนี่ท่านมาดูกับลูก
คำพูดของคนมัน มันไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะ
ไหน
มันไม่มีอ่า
เรื่องราวเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
มันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่มี
หลอนที่ราชการเขาหลอน พี่ศรีน วันสู้ๆสวัสดีครับนะพี่ยูสีสวัสดี
ไม่มีความน่าเชื่อถือ
พี่ประไทยบอกว่าเขาหาจุดเดียว
คนที่ คิดว่าตัวเอง
จ้าเลยโอ้
คิดว่าตัวเองมีหน้ามีตาในสังคมคิดว่าตัวเองทำเพื่อสังคมคิดว่าตัวเอง
ตอนด่าคนด่าคนด่าคือด้วย ใครดังผมก็ ออกด่าอะไรได้พี่กิม
อ่า
ขอบคุณกำลังใจ
เสนอหน้าลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมคิดว่าตัวเองเป็นคนดี
คอมเมนต์ที่ น้องนะครับ ก็อ่านให้กำลังใจครับ
แต่คำพูดของตัวเองที่พูดออกไปเนี่ย
พวกคือนะครับ ตกหนึ่งนะครับโอ้
เป็นคำพูดที่แบบ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วตกหนึ่ง
กลับกอกกลับไปกลับมากลับมากลับไป
จ้างผมก็จะจ้างที่ศึกษาว่าอย่างนั้น
ไม่มีความน่าเชื่อถือเลย
พี่หลวงก็ไม่รู้นะว่าเขาจ้างกันอย่างไร
อยากไปหาตังค์ใช้ก่อนนะครับ
เขาจ่ายเงินค่าตองกันอย่างไรนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เดียวกัน ในฐานะบ้านเดียวกันก็สกลนครที่ดูท่าแล้วน่าจะสกลนคร อ้าว เอ่อ จะเรียกว่าลุงมงคลอีกแล้วนะพี่เมย์ พี่เมย์พี่เมย์บอกว่า ใครอยู่ข้างลุงโดนหมดเอาเขาก็จะไม่มีสติแยกแยะเลยนะ เขาก็จะไม่คิดเลยเหรอว่าเออด่าไอ้นี่ไอ้นี่ไม่อย่าไปด่ามันไอ้นี่ไม่ได้ไปด่าใครนะเอาไอ้นี่ไอ้นี่ชอบด่าคนด่ามันอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจนะ สมเหตุสมผลไง ไอ้นี่ชอบด่าเพื่อนด่ามันด่ามันไอ้นี่ไอ้นี่ทำลายเพื่อนก็ด่ามันไอ้นี่พูดความไม่จริงก็ด่ามันเข้าใจ แต่ไอ้เราเราก็โมไม่แม่อยู่ของเรา ต้องแกนแม่จะไหนสวัสดีครับแม่จะไหนนะ พี่มาลีสวัสดีครับพรทิพย์สวัสดีนะครับ พี่เพอร์เฟกนะครับสวัสดียามเช้าพี่ไก่โคราชนะครับ ที่เบ้น้อยบอกว่ามันกลัวเชฟยันเอาเชฟยันก็ไม่กลัวไม่กลัวอีกหน้าที่เราเชฟยัน ใครเราไม่เขาอีกก็เอาประจานออกสื่อแรงๆเลยเขาไม่โดน
กดตังไปเติมแก๊ส
เออแต่ว่าแต่ไอช่องพักนั้นเลยนะ อืมขนาดหัวหน้าใหญ่เขาหัวหน้าห้องเขายังโดนเลย หัวหน้าใหญ่เขายังเชฟยันก็ลากขึ้นมาแล้วนี่ล่าสุด ล่าสุดดูยัง คลิปล่าสุด มีอาจารย์เดด้วยอาจารย์เดด้วย ใช่ไหม เออ อาจารย์เดผู้อาจารย์เดพูดถูกนะ ไปดูกันหรือยังถามหน่อยดูยังดูยังล่าสุด นะสมัยนั้นสมัยแรกๆที่เข้าวงการเขาเข้าวงการกันใหม่ๆนะสมัยนู้นแต่ก่อน เมื่อก่อนไม่เคยดูพี่หลวงเลยแต่เข้ามาดูแล้วชอบอืมครับขอบพระคุณครับพี่ช่องฟ้านะครับก็ใช้เวลานะครับ ช่องของพี่หลวงต้องใช้เวลาเวลาค่อยๆเติบค่อยๆโตนะค่อยๆโตขึ้นมาทีละติดทีละติดอ่ะเนื่องจากว่า ต้นทุนต่ำนะของพี่หลวงต้นทุนต่ำนะครับ เอ่อ มันค่อยๆขยับไปขยับไปเราไม่มีแรงหนุนแรงเชียร์อะไรมากมากกว่า เอ่อเราต้องเอา งานเรา ให้ผู้ที่ไว้วางใจนะครับ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด
ความน่าเชื่อถือของบุคคลที่เสนอหน้าอยู่ใน
เรา
อยู่ในสังคมทุกวันนี้นะ
เอง เอง
เอ่อยิ่งสังคมที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตคนนะ เกี่ยวกับคดี
ใจนะ ว่า
คดีความต่างๆ เกี่ยวกับ
เออ
เอ่อ
หรือ
การช่วยเหลือ เดี๋ยวนี้ขาดความน่าเชื่อถือมากเลย ทั้งเอ่อ
ฝากให้คิดว่า
ทั้งคิดว่าเขาจะช่วยเราแต่จริงๆแล้วเขามาเพื่อเอาเงิน ไม่ได้เอามา ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาช่วย
เขาคิดเข้าใจแล้วจ้า
ช่วยแบบ เสียสละ
ทั้ง
เสียสละที่ตัวเองมีอยู่แล้ว มันไม่ใช่นะ เอ่อ มาช่วยเพื่อที่จะ ทำให้เงินในตัวกระเป๋าตัวเองเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองอ่ะ เอ่อ ทั้งการ รับบริจาค ทั้งการ
ที่มัน เขาบอก
ทั้งการรับบริจาค ทั้งการ
ประกัน
ยังไงอ่ะ
ประกัน
ให้
ประกันของ
ขอ
ว่าสถานการณ์อะไร
ค่าใช้จ่ายจากตัวคนที่ช่วยเหลือเอ่ย
มันมันต้องไปไปไขว้กันมาถ้าเราออกเพื่อนก็ไม่สบายใจ ยกหนี้ถือว่าตายตายก็ยกหนี้กันใช่ไหมตายก็ยกหนี้เลย แต่ถ้าออก
เดี๋ยวนี้นี่
ออก
เชื่อถือไม่ได้เลยอ่ะ
ออกลาออกเนี่ยเพื่อนไม่สบายใจเพื่อนบอกว่า เขายังไงเขายังไงเขาจะรับผิดชอบเขาเข้าใจเนาะ แล้วแต่
สามเลย
ก็ ไม่ตอนนี้ก็ก็
ไม่รู้ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเนาะ แล้วคงแก้ไขไม่ได้แล้ว เพราะพวกนี้ เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นธุรกิจ
เชื่ออกเชื่อใจ
ในการหาเงินมันไม่ใช่
เขาว่าเข้าข้าง
มันไม่ใช่ เอ่อ
พี่หลวงไม่ได้เข้าข้าง
การช่วยเหลือเพื่อสังคม
พี่หลวงไม่ได้เข้าข้างถ้าคิดว่า
พอเรามองลึกๆเข้าไปแล้วมันคือธุรกิจการหาเงินทั้งนั้นเลย
เข้าข้างนะ เอามาฟังดีๆนะ ฟังดีๆนะว่า
มันไม่ได้
ถ้าพี่หลวงยกแค่
มันไม่ได้เอ่อ
เรื่องฝั่งลุงพลขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์
ทำเพื่อช่วยเหลือสังคมทำเพื่อ
นะก็ได้
ทำให้สังคมสงบสุข
ได้เสียงตอบรับแบบนี้แต่ถ้าพี่หลวงเอาเรื่องของ
มีแต่สร้างความแตกแยกให้สังคม
เขาขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์
สร้างความแตกแยกให้ชาวบ้าน
หลวงนึกภาพแล้วนะ นึกภาพแล้วนะ แค่หยิบเอาเรื่องไทม์ไลน์ของลุงพล
ไม่ได้ ไม่ได้สร้างเอ่อ
กับไทม์ไลน์ของอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาตั้ง
ไม่ได้สร้าง
วิจารณ์วิจารณ์เปรียบเทียบกันนะ
ความสงบสุขเลย
ชิบหายเกิดเลยนะพี่หลวงขอบอกนะ
ไอ้นักกฎหมาย
ชิบหายเกิดขึ้นทันทีนะ
ปกติแล้วเขาจะใช้กฎหมายเพื่อความสงบสุข
หลวงก็ไม่ได้มาอวยนะ ทำอะไรตามข่าวตามสื่อตามนั้น
แต่นี่นักกฎหมายเอากฎหมายมาสร้างความแตกแยก
นะ แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่มีข้อมูลสาธารณะเลย
เอากฎหมายมาหาประโยชน์หาเงินหาทองให้ตัวเอง
เขาไม่เปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะเลย เราก็ไม่มี
อย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ
หรือเราไม่มี
แย่มาก
มีแต่ความเคลือบแคลงสงสัยด้วยซ้ำไป
ๆและ
พี่หลวงจึงไม่หยิบเขาขึ้นมาพูดเข้าใจยัง
แทบจะทุกคนด้วยซ้ำไปนะทุกวันนี้ที่ที่ทำมีพฤติกรรมแบบนี้
เข้าใจยังครับฝากไปบอกเขาด้วย
ไม่ใช่มีแค่คนไม่กี่คนนะ
ให้เขาฉลาด ให้เขาคิดให้เขาฉลาด ทีนี้ พี่หลวงไม่ไปสอดไปต้องเขา เข้าใจนะ
ไม่ใช่แค่ทำกันแค่ไม่กี่คนนะ
พี่หลวงไม่ไปสอดไม่ไปต้องเขาอ่ะดีดีแล้วดีแล้ว
ทำกันแทบทุกคน
นะ
ทำเพื่อหวังผลประโยชน์กันทุกคนเลย
หลวงไม่เคยไปละลาบละล้วง ไปเอ่อลักษณะว่าไป ไปผู้ยี่ผู้ยำทำร้ายเขาไม่เคยนะครับ ไม่เคย
แต่ไม่เป็นไรนะถ้าเรารู้ทันแล้วเราก็อย่าไปเป็นเหยื่อของมัน
ไม่ห้าม เกรงใจเพราะ เพื่อคนจะโกรธเขา
เราอย่าไปหวัง
เอาเรื่องนี้มาพูด
พึ่งพาอาศัยมัน
อีกแล้วอย่างเงี้ย
แล้วเราจะรอดจากมัน
แตนจะว่าอย่างไรเนี่ย
เข้าใจนะครับ วิธีทำให้รอดจากพวก
แต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่หลวงนะที่พี่หลวงไม่ไม่เอาเรื่องความของเขาขึ้นมา
เพื่อพวกที่แสวงหาประโยชน์จากเรา
ขึ้นมาพูดอ่ะ
โดยใช้คดีความ
ฟังดีๆ
หนึ่ง อย่าก่อคดีความ สอง
ไหน
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก่อแต่ว่ามันจำเป็นจะต้องมีคดีความ
ขอบคุณพี่หลวงนะว่าเออก็ไม่เคยเชื่อถือกูเลยนี่เออเข้าใจ
ก็ หลีกเลี่ยง
เชื่อขนาดนี้อย่างไร
หลีกเลี่ยงอย่า ไปข้องแวะกับคนพวกนี้
จึงจะต้องให้
อ่า ถ้าเรารู้แล้วก็อย่าไปข้องแวะกับพวกนี้
โอ้อย่างนี้โอ้อย่างนี้ไม่ใช่
โอเคนะครับ
พี่หลวงบอกตรงๆว่าพี่หลวงเคลือบแคลงสงสัยอยู่
วิธี เอาตัวรอดง่ายๆ
แต่พี่หลวงไม่เอาเนาะ
อย่าไปยุ่งกับมัน
ด้วยความเคารพ อ่ะพูดตรงขนาดนี้
<laughs> จำไว้นะครับ บ๊ายบาย
ดัง